สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะหลังจากที่พวกหนูเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับสเต็มศึกษาและก็การออกแบบเชิงวิศวกรรมในก่อนหน้านู้นนะคะที่ครูให้ความรู้ไปไว้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยได้ทำก็คือกิจกรรมมาเลี้ยงผีเสื้อกันเถอะนะคะ กิจกรรมนี้ครูจะมีสถานการณ์มาให้ แล้วนักเรียนจะต้องออกแบบในการหาวิธีเลี้ยงผีเสื้อยังไง ให้เขามีชีวิตอยู่ได้ โดยการที่ผีเสื้อจะมีชีวิตอยู่ได้ก็คือเขาจะต้องบินหรือเกาะอยู่บนกิ่งไม้เนี่ยได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าผีเสื้อของหนูหล่นลงมาจากกิ่งไม้เมื่อไหร่ปุ๊บ แสดงว่าผีเสื้อของหนูตายนะคะ วันนี้หนูจะต้องนำความรู้เหล่านั้นนะคะ มาแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้ ซึ่งวิธีทำ ต้องทำจากอุปกรณ์ที่ครูกำหนดให้เท่านั้นนะคะ หนูจะไม่สามารถที่จะไปหาอุปกรณ์อื่นมาเสริมได้ เข้าใจนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมและก็อุปกรณ์ที่ครูจะให้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ครูกำหนดให้มีดังนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องมีแพทเทิร์นนะคะของผีเสื้อ หนูจะระบายสียังไงก็ได้ให้สวยงาม ระบายตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้คืออันที่1นะ ส่วนอันต่อไปที่นักเรียนจะต้องมีก็คือสี สีเอาไว้ทำอะไร สีก็คือเอาไว้ทำให้ผีเสื้อมันมีสีสันที่สวยงามตามที่หนูต้องการนั่นแหละนะคะ ต่อไป ที่ต้องมีอีกก็คือ ดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมัน แล้วแต่นะคะ ใครจะใช้ดินน้ำมันชนิดไหนก็ได้ เราไม่ได้ว่ากัน ขอให้เป็นดินน้ำมันนะคะ ต่อไปไม้จิ้มฟันนะคะ ไม้จิ้มฟัน เราจะใช้แค่อันสองอันแค่นั้นนะคะ แต่พอดีว่าครูซื้อมา ครูก็เลยเอามาโชว์ให้เห็นว่า มีไม้จิ้มฟัน <laughs> นะ มีไม้จิ้มฟัน นอกจากไม้จิ้มฟันแล้วมีอะไรอีกที่เราต้องใช้ นี่เลย ต้องมีกรรไกรแก๊บๆนะคะ เอาไว้สำหรับตัดนะ ตัด นอกจากกรรไกรแล้ว อะไรอีกที่ต้องใช้ ก็จะเป็นเทปใสนะคะ หนูจะใช้แบบ เล็กกว่านี้ก็ได้ พอดีบังเอิญว่าในสต็อกของครูมีใหญ่แบบนี้ ครูก็เลยนำตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้นะคะ และที่ หนูจะต้องมีอีกก็คือในส่วนของไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นนะ หรืออาจจะเป็น ตัวที่เป็นไม้แหลมอะไรก็ได้ หรือจะเป็นปากกา หรือเป็นดินสอที่เป็น ด้านเป็นเรียบฝั่งด้านนี้นะคะ ที่สามารถที่จะเป็นฝั่งเรียบด้านนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำมาใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อใหม่นะลูก นำของที่มีอยู่แล้วนั่นแหละมาใช้นะคะนี่คือ ที่ครูทำเอาไว้คือครูจะทำไว้สำหรับว่าจะให้ผีเสื้อของครูเนี่ยมาเกาะนะคะ ครูก็จะทำกระบอกเอาไว้เพื่อที่จะตั้งเอาไม้ แต่อันนี้ครูไม่ได้บังคับนะคะ เวลาหนูมาส่งครูเนี่ย หนูสามารถที่จะถือกับไม้เนี่ยมาได้เลยก็ได้ หรือใครอยากจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ หลายๆคนคงสงสัยแล้วสิว่าแค่เลี้ยงผีเสื้อ แค่เลี้ยงผีเสื้อเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสเต็มยังไงคะครู นั่นน่ะสิ มันจะเกี่ยวข้องกันยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ากิจกรรมเนี้ยสอดคล้องกับสเต็มศึกษาอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย มาดูขั้นที่1กันเลยค่ะ ขั้นที่1คืออะไรคะนักเรียน ขั้นระบุปัญหา ปัญหาของเราคืออะไร ปัญหาของเราก็คือทำอย่างไรถึงจะไม่ให้ผีเสื้อหล่น และก็ให้เขาบินอยู่บนไม้นี้ให้ได้นะคะทำอย่างไรถึงจะให้อยู่บนไม้นี้แล้วบินให้ได้ เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วนะคะ ว่า เอ๊ะจะทำยังไง ต่อไปเราก็ต้องหาวิธีการ ว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง อันนี้จะอยู่ในขั้นที่1นะคะ จากนั้นหนูจะต้องคิดก่อนว่าภายใต้เงื่อนไขอะไรล่ะ ในสถานการณ์ที่กำหนดเนี่ยมีอะไรที่เป็นเงื่อนไข เงื่อนไขของครูคืออะไรลูก เงื่อนไขของครูก็คือจะต้องอยู่บนไม้แล้วบินได้ จากนั้นนะคะ ต้องอยู่ภายใต้อุปกรณ์ที่ครูกำหนดแค่นั้น นี่คือสิ่งที่หนูจะต้องระบุเอาไว้ในขั้นตอนที่1และจากนั้นนะคะ เมื่อเราระบุอุปกรณ์ ระบุปัญหาระบุอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย เราจะต้องมาพิจารณาว่าแล้วมีความรู้อะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ถ้าดูพิจารณาจากอุปกรณ์และโจทย์ปัญหาเนี่ย นักเรียนน่าจะรู้แหละว่า เอ๊ะ อะไรนะที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จ ครูขอใบ้นะคะ น่าจะเป็นจุดศูนย์ถ่วงและก็ ความสมดุล เพราะฉะนั้นเมื่อหนูรู้อย่างนี้แล้วครูไกด์ไลน์ให้แล้ว ขอให้นักเรียนเนี่ย ไปหาความรู้ว่าเราจะต้องนำความรู้อะไรมาใช้บ้างนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่1 ขั้นระบุปัญหา ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 นะคะก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องรวบรวมข้อมูลและแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี มาแก้ไขปัญหา และประเมินความเป็นไปได้ ข้อดี ข้อจำกัด แล้วต้องสืบค้นนะคะ สืบค้นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้เกิดความสมดุล และปัจจัยใดที่ทำให้เกิดการเสียสมดุล วิธีการที่จะทำให้วัตถุรักษาสมดุลได้ และมีอะไรอีกบ้างนะคะ อันนี้หนูจะต้องทำการรวบรวมข้อมูล เมื่อหนูรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้ว ให้หนูเขียนลงไว้ในขั้นที่2นะคะ เขียนเอาไว้นะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 คือการออกแบบวิธีการหรือออกแบบวิธีทำ เพื่อการแก้ปัญหา ในการออกแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องมาพิจารณาวัสดุอุปกรณ์ที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ แล้วก็ออกแบบผีเสื้อนะ ผีเสื้อเนี่ยครูได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วครูก็แจกให้นักเรียนเนี่ยคนละ1ตัวเพื่อที่จะไปเลี้ยงนะคะ นักเรียนต้องเลี้ยงให้เขามีชีวิตให้ได้ เพราะถ้าหากว่าหนูเลี้ยงไม่มีชีวิตเนี่ยหนูไม่มีส่งครูนะ จากนั้นเราก็ออกแบบอุปกรณ์ที่จะมาทำให้สามารถอยู่ในจุดสมดุลได้ เราจะนำมาไว้ที่ตรงไหนให้เป็นจุดศูนย์ถ่วงนะคะ รูปร่างที่จะนำมาเนี่ยเป็นอย่างไร จุดบริเวณที่วางเราจะวางไว้ตรงตำแหน่งไหนนะคะ และความยาวของไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันเนี่ยหนูเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ที่จะเป็นตัวสำหรับ หนูสังเกตเห็นตรงนี้ไหมคะ เป็นตัวสำหรับที่จะเอาไว้วางกับไม้นะคะ วางกับไม้ที่เราจะให้เขาแขวนอยู่เนี่ย แล้วก็ให้เขาบินนะคะ ความยาวของไม้ก็มีส่วนนะ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องออกแบบแล้วก็ทำการทดลองแล้วก็แก้ปัญหาเอง ตัวนี้ครูจะไม่บอกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักของดินน้ำมันนะคะ มีส่วนด้วยเหมือนกัน น้ำหนักของดินน้ำมันเนี่ย ที่หนูจะต้องใช้ หนูต้องรู้แหละว่าหนูต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ เขาถึงจะสามารถลอยอยู่บนไม้ได้ ทั้งหมดนี้หนูจะต้องเขียนลงไปในขั้นที่3นะคะ เขียนลงไปในขั้นที่3 และพร้อมจากนั้นหนูจะต้องเขียนแบบร่าง เขียนแบบร่างว่า ฉันจะใส่ตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้ แล้วตรงนี้ฉันจะทำอะไร ให้หนูเขียนแบบร่างออกมาในข้อนี้ในขั้นนี้นะคะ ทำไมจะต้องเขียนแบบร่างล่ะคะ ก็เพราะว่าหนูจะได้ไม่ต้องเสียทรัพยากรมาก เพราะอย่าลืมว่าหนูมี ตัวสิ่งมีชีวิตนี้เพียงแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาตายหรือมีการผิดพลาดเสียหายขึ้นมา หนูจะ ทำกิจกรรมนี้ไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาทรัพยากรเราให้คุ้มค่ามากที่สุด มาดูขั้นที่ 4 นะคะ ขั้นที่ 4 คือขั้นการวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นนี้เราจะดำเนินการตามขั้นตอนที่เราเนี่ยได้ออกแบบเอาไว้นะคะ เราออกแบบไว้ว่าอย่างไรขั้นตอน 1 2 3 4 5อย่างเช่น วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไร อันดับแรกเลย เราต้องนำแบบผีเสื้อที่ครูให้พวกหนูไปเนี่ยมาทำการระบายสีนะคะ มาทำการระบายสีให้สวยงาม เราอยากได้สีไหนเราก็ระบายนะคะ จากนั้น เมื่อระบายสีแล้วเราทำอะไร เราทำยังไง เราทดลองยังไง แล้วเกิดปัญหาอะไรยังไง เราจดข้อมูลไว้ในขั้นที่ 4 นี้นะคะ และต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ย ทำการบันทึกนะคะ ขั้นตอนด้วยตัวเอง ครูไม่มาบอก 1 2 3 4 นะคะ หนูจะต้องหาข้อมูลนี้และฝึกเขียนด้วยตัวเอง เป็นข้อข้อให้ครบถ้วน จากนั้นทำไงคะนักวิทยาศาสตร์ เก็บข้อมูลด้วยการถ่ายรูปการดำเนินการเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปประกอบรายงานต่อไปนะคะ ต่อไปขั้นที่ 5 ขั้นที่ 5 คือการทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขในวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ในข้อนี้นะคะนักเรียนจะต้องเก็บข้อมูลก็คือต้องนำผีเสื้อที่ตัวเองได้ทำเอาไว้หรือออกแบบเอาไว้เนี่ยแล้วไปทำการทดลองวางบนไม้ที่นักเรียนเตรียมเอาไว้ ลองดูซิว่าเขาจะอยู่บนไม้นั้นน่ะได้หรือไม่ ผลเป็นอย่างไร แล้วมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงชิ้นงาน ให้หนูอธิบายมาเป็นข้อๆ อันดับแรกเลยผลเป็นอย่างไร ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราจะต้องปรับปรุงชิ้นงานเนี่ยอย่างไรบ้าง อันนี้อยู่ในข้อที่ 5 นะคะ อยู่ในข้อที่ 5 หนูจะต้องรวบรวมข้อมูล โดยการที่หนูออกแบบเอาไว้ หนูก็นำมา วางนะคะนำมาวาง เดี๋ยวครูจะไปปิดไฟก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้สีสันเนี่ยสวยงามยิ่งขึ้น แล้วเรามานับผีเสื้อที่ครูเลี้ยงน่ะไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้กี่ตัวนะ และครูก็หวังว่าของพวกหนูก็ต้องมีชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ ครูปิดไฟแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงผีเสื้อกันทีละตัวนะ เอาตัวที่ 1 ก่อนเลย ตัวที่ 1 ลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ว่าเขาจะบินได้หรือเปล่า เอ้ย ลุ้นลุ้น เย้ บินได้ค่ะนักเรียนบินได้ครูไม่เสียหน้าแล้วตัวที่สองตัวที่สองบินเหมือนกัน ไม่เสียหน้าแล้วนะ ตัวที่สาม เย้ มาตัวที่สี่ต่อเลย หูสวยงามมากสวยงามมาก แถมอีกสักตัวแมงปอล้อคลื่น ว้าวสุดยอดสวยมากสวยมาก เป็นไงคะเป็นไงคะ นี่บินพึบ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 เลย ของนักเรียนก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะถึงแม้จะมีตัวเดียวก็พรึบพรึบพรึบเหมือนกันนะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนผีเสื้อของครูอ่ะอยู่รอดปลอดภัยทุกตัวเลยนะคะอยู่รอดปลอดภัยทุกตัวเลยเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่าบินว่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นครูหวังว่าผีเสื้อของหนูก็ต้องอยู่รอดปลอดภัยเช่นกันนะคะ อยู่รอดปลอดภัยนี่ก็คือส่งงานครูนะเอามาส่งครูด้วย วิธีการต่อไปก็คือเมื่อเราทำการทดสอบและประเมินผลของเราแล้วเราก็ทำสู่6ขั้นตอนที่ 6 ก็คือการนำเสนอวิธีการทำกิจกรรมแก้ปัญหาผลของการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานนะคะในข้อนี้นักเรียนจะต้องทำเป็นการนำเสนอผลงานของตัวเองว่าผลงานเนี่ย เป็นยังไงในที่นี้ของหนูก็คือหนูจะต้องถือไม้นะคะถือไม้พร้อมกับผีเสื้อของหนูเนี่ยมาบินให้ครูดูนะคะมาบินให้ครูดูและ ให้หนูได้นำเสนอในเรื่องของการทำ ในการทำว่าทำยังไงแล้วหนูแก้ไขปัญหายังไงบ้างนะคะอันนี้หนูจะ ต้องมานำเสนอ แต่ละคนนะคะต้องมานำเสนอแต่ละคน โอเคพอที่จะได้แนวทางไหมคะถ้าหากว่าหนูได้แนวทางและให้หนูไปลอง ออกแบบ แก้ปัญหาและนำหลักของสเต็มศึกษาเนี้ยมาใช้กับสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้ขอให้โชคดีทุกคนนะคะขอให้ บินได้ทุกๆตัวนะหวังว่าคงไม่มีใครทำให้ผีเสื้อของครูตายนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว